มาเรียกว่าเนาะแลนด์มาร์คใหม่
Grand Opening CentralBangrak ครับ
ห้างบางรัก นะฮะเป็นไงบ้างฮะ
ก็ ขอบคุณแหละครับยังคงขอบคุณเซ็นทรัลอย่างต่อเนื่องเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีไปเปิดเซ็นทรัลที่ โอ้โหผมไปหลายที่เลยอ่ะ
หลายที่เนาะ
แล้วปีนี้แบบเปิดปีมาก็ได้มาบางรักแล้ววันนี้เป็นวันดีด้วยของบางรัก
อ่าฮะ
เชื่อว่าที่สำนักงานเขตที่เขาเรียกกันว่า
ใช่ใช่
น่าจะคึกคักก็ถือเป็นวันดีๆครับต้อนรับก่อนตรุษจีนได้เลย คือจริงๆอะผมเคยมาตอนเด็กๆตอนที่ยังไม่เป็นเซ็นทรัลเลย คือผมว่ามันยังคงความ คลาสสิกบางอย่างอย่างเช่นจุดร้านที่ทุกคนจำได้มันก็จะยังคงอยู่แต่มันไม่ใช่ร้านเดิมอ่ะหมายถึงว่ามันใหม่ขึ้นดีขึ้นครับแล้วก็น่าจะเป็นอย่างที่เซ็นทรัลพูดจริงๆผมว่าคำนี้ได้เลยคือมันเป็นแลนด์มาร์คใหม่ในบางรักมันได้เกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เราได้ลองเดิน
ชอบแผนกไหนชอบแผนกไหน
ทุกชั้นเลย
ชอบแผนกเด็ก
อะไรนะ
ชอบ
ชอบแผนกเด็ก
ชอบโซนไหนโซนไหน
คิดโซน
คิด โซน
พูดจริงเมื่อกี้เดิน
ทำไมอ่ะ
เพราะเราชอบเล่นของเล่น
คือหมายถึงว่าตอนนี้บ้านผมมีหลานไง
อ่า
ที่เป็นลูกพี่ชายแล้วผมก็จะแบบรู้สึกว่า อย่างเช่นเสื้อผ้าเด็กอย่างเงี้ย กว่าผมจะรู้ไซส์พวกแบบ70 75อะไรเงี้ยกว่าจะดูเป็นอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันเหมือนของเล่นดีอะมันแบบ
เออ
ของน่ารักก็จะชอบดูแล้วก็ผมว่าที่น่าสนใจกว่าก็คือในแต่ละชั้นของที่เนี่ยครับมันจะมี ทั้งโปรโมชั่นและมีกิจกรรมบางอย่างที่แค่คุณเข้ามาช็อปที่นี่คุณก็จะได้ร่วมสนุกแบบ มีแบบ วาดพัด มีทำสร้อยเป็นแบบสร้อยนำโชคมีแกะสลักแบบเยอะแยะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาแล้วอย่างแผนกกางเกงยีนอ่ะเราเป็นนักสะสมเกงยีนเราได้ขึ้นไปดูบ้างไหม
เออ
ไม่งั้นพี่ถามตรงเลยเรา ตอนนี้มันมี150ตัวที่บ้านเราอ่ะเรายังซื้อเพิ่มไหมหรือว่าเราหยุดแล้ว
คือ
เยอะอยู่
ล่าสุดก็มีตัวใหม่มาแบบยังไม่ได้แกะมาอยู่
ที่บ้านว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น150ตัวอ่ะ
แม่ผมไม่คุยด้วยแล้ว
อ่า
เรื่องนี้
อ่า
จริงๆอันนี้คือเป็นแบบวงเล็บว่าโกรธนิดๆแต่พยายามข่มไว้อยู่
เขามี อ่ะ ต่อมเขามีถามไหมว่าซื้อมาทำไมเขามีถามบ้างไหม
เขาถามช่วงแรกๆครับ
อ่า
จนตอนนี้คือ ไม่อยาก เคยเป็นไหมเวลาที่สุดท้ายพ่อแม่เขาเลือกที่ว่าอ่ะ อยากทำอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมดูแลดีหมด
และ อ่า
กางเกงยีนผม ไม่มีฝุ่นแถมผมให้
อ่า
พี่เตและพี่เฟยเช็คแล้วผมไร้กลิ่นนะ
อ่า
ถึงผมจะแบบดูแลมันอย่าง ดุจน้องชายคนหนึ่ง
แล้วเราดูแลยังไงอ่ะ
จริงๆมันก็แค่ว่าผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหงื่อนะ
อ๋อใช่ดิ
มันก็เลยไม่ค่อยสะสมอะไร
ฮัลโหลครับอยู่ตรงหน้าสถาบันครับ อืม
นะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์แป๊บนึงก่อน
จริงๆจริงๆอันที่เคยทำพิเศษไว้ที่ห้องอ่ะ
พิเศษจริงๆ
ไม่เป็นไรพี่ต่อไม่เป็นไร
อ๋อมันคือติดใช่ไหมฮะ
ได้ไหม อ่าใช่อ่าโอเค
อ่ะ
ก็อันที่ผมเคยทำไว้อะฮะจริงๆตอนนี้มันกำลังจะหัก คือน้ำหนักมันเยอะเกิน ก็อาจจะ คาดการณ์ผิดนิดหน่อย
คือเรานอนอยู่กับมันเลยเหรอ150ตัวหรือว่า
ผมจับมันทุกคืนอะแบบเพราะว่ามันจะแบบเป็นมันจะเป็นทาง work in process ใช่ป่ะ
อ่า
กำแพงฝั่งหนึ่งคือยีนทั้งหมด
อ่า
ใช่
และดมทุกตัวก็คือไม่มีกลิ่นเลย
หอมสดชื่น
อ่า ตอบรู้สึกว่ามันเกิน
ทำไมทุกคนทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
คนปกติหมายถึงว่ามันมีจำนวนเกินคนปกติตอนไหนที่รู้สึกว่า บางคนก็มี20ตัวก็ว่าเยอะแล้วนะเรา
ผมว่ามันไม่ปกติกับการที่ จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของคนชอบยีน แต่มันอาจจะดูไม่ปกติของการที่แบบสมมติว่าเรามียีนผ้าดิบประมาณแบบ70ตัว
อ่า
คนจะบอกว่าเหมือนกันแต่จริงๆเรารู้สึกว่าไม่มันคนละน้ำเงิน ทั้งที่มันเป็นน้ำเงินเข้มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
น่าสตาร์บัคครับ
มันแตกต่างทุกตัวใช่ไหมต่อ
ที่ยืนสัมภาษณ์อยู่ครับ
อุ้ยผมกับพี่โอนี่คุยรู้เรื่องเลยเรื่องนี้รู้เรื่อง
แล้วเราก็ยังตั้งเป้าไหมว่าจะเอาสัก200ตัวหรือว่า
ไม่เป้าผมมันคือการที่ผมเห็นกางเกงสักตัวถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือของของเรา มันก็จะได้ก้าวเข้าสู่ครอบครัวเรา
อ่า อ่ะตอนที่ไปเจอเฟยกับ พี่ออฟใช่ไหม
พี่เตครับ
เออเขาเป็นยังไงบ้างเพราะเขาก็มีเหมือนกัน
ก็คุยกับเขาจนเขาบอกว่าเอ้ยถ้าจะไปซื้ออะไรแบบเนี้ย เรียกต่อเถอะ
อ่า
ใช่
แล้วได้คุยกับการอรรถพันธ์ไหมเพราะว่าเขามีกางเกงยีนที่ limited
จริงๆการรู้ก่อนใครเลยหมายถึงว่าแบบผมมีเยอะมากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แล้วรู้ไหมว่ากางเกงยีนของการมีตัวหนึ่งที่ราคาเป็นแสน
ผมก็มี
แพงสุดเท่าไหร่ของเรา
บอกไม่ได้เดี๋ยวคนก็หาว่าโชว์
ไม่ต้องแพงสุดแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเทียบกับการอรรถพันธ์แล้วของเรากับของกัน
ผมว่ามันคนละแบบหมายถึงว่าของผมมันคือผมมองว่ายีนคือยีนไม่ว่าจะเป็น luxury หรือไม่ luxury ผมมองว่ามันคือยีนแต่แบบ มันแล้วแต่มุมมองอะแฟชั่นพูดยาก แต่ว่าเอาเป็นว่า ผมรักของที่ผมซื้อแล้วกัน
หรือว่ากลัวพูดไปแล้วแม่จะรู้ดูอยู่
คือ ครับ
ก็คือดูแลมันอย่างดีหมดเลย
นี่ผมพูดจริงหมายถึงว่าแม่บ้านที่ว่าทำทุกอย่างในบ้านยังแตะยีนผมไม่ได้เลย ไม่ให้ใครยุ่ง
แต่ใส่ครบใช่ไหมฮะ
ผม
อ่า ก็คือซื้อมาให้
วันละตัวไหม
แล้วแต่ช่วงครับบางตัวน่าเห่อหน่อยก็อาจจะแบบวันแบบตัวละอาทิตย์ แล้วก็สลับอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะ มีของใหม่ก็คือเป็นราวพักยีน เพื่อกันความสับสน คือสมมติว่าผมใส่แล้วน้องจะไปอยู่ในราวพักก่อนเมื่อหมดอาทิตย์ถึงจะรีขึ้นใหม่
ก็คือใส่แล้ว แล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่พอครบแล้วก็ค่อยสลับมาอีกที คือต่อเห็นแล้วคือซื้อเรื่อยๆเลย แต่มันรัก
คนมันชอบอ่ะผมก็พูดยากผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมผมถึง ซื้อ
มันจะมีตัวไหนแบบที่เราตามหาอยู่ไหมคะที่แบบเรายังไม่ได้มาครอบครอง
มี แต่เราพูดชื่อแบรนด์เขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าวันหนึ่งเราร่วมงานกันผมจะพูดให้กระชอนเลย
เรียกว่าเราติดกางเกงยีนเลยไหมคะพี่ต่อ
คือผมแค่มองว่าเอาตรงถ้าเป็นในฐานะเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะครับ ผมว่ามัน เป็นจุดกึ่งกลางของเสื้อผ้าที่แบบว่าเราจะทำให้มันทางการก็ได้หรือไม่ทางการก็ได้ ใช่ ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ cover เยอะ
นอกจากข้างยีนแล้วข้างหลานด้วย ความข้างหลานมันแค่ไหนพี่ต่อ
ว่างานเลโก้ที่เราเจอกันก็ไปเอาเลโก้ให้หลานนั่นแหละ
อ๋อที่เอาให้คือไปให้หลานไปเลย
ใช่ส่วนใหญ่
เป็นไงบ้างความข้างหลัง
ก็ปกติจริงหมายถึงว่า มีช่วงปีนี้ที่แบบว่าพอได้พักกองก็จะอยู่กับเขาเยอะหน่อยเพราะว่า ปีที่แล้ว11 เดือนที่ออกกองคือออกจนเขาไม่สนิทกับผม
อืม
ออกจนเขารู้สึกว่าแบบวันนึงผมนั่งอยู่ห้องพระ
ลืมหน้า
แล้วอยู่ๆก็เดินเข้ามา แล้วก็เดินมาอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าหายไปไหนมา
ข้างไปเดิม
ผมก็เอ้า
เราคิดว่าเป็นหลานเราหรือเปล่าหรือว่า
ไม่มันคือไม่
หลาน
นึกว่าลี้ลับไทยรัฐชอบ
มันคือช่ วงที่ขึ้นไปถ่ายการุญยฆาตเยอะๆอะไรเงี้ยเขาก็จะถามแบบว่าหายไปไหนมาอะไรเงี้ย
เราก็เลยต้องชดเชยใช่ไหมเวลาที่ไหนมา
มีแต่หมายถึงว่าบ้านเราครอบครัวใหญ่เรามีหลายคนช่วยดูแลอยู่
อ้าวแต่ตอนอยู่บ้านเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
คือ หลานจะเป็นจุดทำให้คน มาอยู่ด้วยกันเลย
เป็นจุดศูนย์กลาง
ใช่
แต่อยู่ในบ้านเดียวกันหมายเพราะว่าต่อก็ยังอยู่บ้าน
จริงๆแล้วพี่ชายผมเขาก็มีบ้านของตัวเองแต่ว่าคือบ้านผมจะไปแบบโรงเรียน
แยก
ของหลาน
ไกล
ง่ายกว่าแล้วเราก็มีคนรถเอาไปส่งหลานให้ได้
แล้วพอหลานทักมาอย่างนี้เราตกใจไหมอยู่ดีก็ลืมหน้ามาต่อ
วันที่ทักก็ตกใจเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยคือเรายังไม่ลืมคนเลยแต่เราลืมคิดไปว่าเขาเป็นเด็ก
อืม
เขาอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยนานจังแต่จริงๆมันอาจจะแบบ2 เดือนไม่เกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เราสามารถทำกิจกรรมกับเด็กได้ไหมเต้น TikTok เต้นอะไรก็ชวนเต้น
หลานผมชอบทำขนม ขนมจากใบไม้
มันจะเป็นไหม เราต้องชิมไหม
เหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะ ตัดจนต้นไม้จะไม่เหลืออยู่แล้วที่บ้าน ตัดจังเลยตัดทุกวัน ใช่ครับ
แล้วเราเลี้ยงเขายังไงหมายถึง
ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงด้วยลำแข้ง คุณเล่น ไม่ส่วนใหญ่จะพยายามคุยกับเขาเป็นเหตุเป็นผลอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนผมว่าอายุเขากำลังเข้าสู่ จุดแบบเขาเรียกอะไรวัยต่อต้าน คือหมายถึงว่าสมมต
มันมีความคิดเป็นของตัวเองิ
ว่าถ้าเราพูดว่าอันนี้ดีอ่ะเขารู้แล้วนะว่าดีแต่เขาจะขอบอกนิดนึงว่า ไม่ดี
อืม
แต่จริงรู้แล้วเข้าใจแล้ว
ตอนนี้เขากี่ขวบแล้วครับ
4กำลังจะ5แถวๆครับ
spoil มั้ย
กำลังวัยมัน
เรา spoil มั้ย
ผมเป็นคนใจร้ายในบ้านทุกคนมอบหน้าที่นี้ให้
ทำไมอ่ะนี่ก็เป็น
เพราะทุกคนอยากเป็นนางฟ้าของเขา แล้วผมเป็นคนที่ไม่อยู่บ้านเยอะสุดเพราะเราทำงานทุกคนก็จะแบบเนี่ยนะ
อ๋อแสดงว่า อ่า
เออ
ผมห้าม
อ่า
ทั้งที่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอใจร้ายนี้เขาไม่กลัวเราหรือว่าเขาไม่อยากเข้าหาเรามา
ไม่เพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าเวลามีจะคุยอะไรกับเขาเราจะคุยจะรู้เรื่องเราจะไม่ปล่อยให้เขาหนี
จริงๆเขาต่อต้านเฉพาะต่อเขาต่อต้าน
แรงมาก ผมเพิ่งพูดว่ามันเป็นช่วงวัยที่พูดว่ามันเป็นบุคคลสี่
มันกลัวไหมหรือว่าเหมือนอยู่คนละฝั่งอ่ะเพราะคนอื่นเขาอยู่ฝั่งเดียวกันหมด
ไม่คือผมว่ามันก็แล้วแต่อารมณ์เด็กแหละครับเพราะว่า เบสผมอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราชอบเด็กเอาจริง
เออ
คือสุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงเป็นแบบ เป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักในสายตาเราแล้วแม่เราก็จะพูดเสมอแบบสมมติว่าเขาทำอะไรที่เราแบบ ฮะ แม่ก็จะพูดเลยว่าเนี่ยตอนเด็กเหมือนกันเด็ก
จริงเหรอ
ใช่ก๊อปปี้กันออกมาเลย
แล้วเรามีต่อต้านแม่บ้างมั้ยเหมือนที่หลานต่อต้านเรา
จำไม่ได้ไงแม่จะคอย recall ให้ว่าเราเป็นอะไร
แล้วในกิจกรรมไหนที่ทำกับหลานแล้วรู้สึกแบบว่า มันไปด้วยกันได้อ่ะ
ต่อเลโก้ เพราะเขารู้เขาดูเก่งเรื่องนี้ แล้วก็แบบ feel แบบว่าวาดรูปเราไปด้วยกันได้
มันเลยเป็นเหตุผลที่การที่อยู่ครอบครัวใหญ่ที่ต่อไม่ออกไปข้างนอกหมายถึงว่ามีคอนโดนี่มันเลยทำให้ผูกพันกันขนาดนี้ป่ะ
จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องสิ้นเปลืองก็ได้นะฮะที่ไม่อยากมีที่พักหลายที่
เพราะว่าไปออกรายการคุณก็ถามว่าเพราะนักแสดงทุกคนก็จะมีคอนโดที่เป็น private เป็น safe zone ตัวเองแต่ต่อก็คือบ้านคือ safe zone
คือวันหนึ่งคงมีแหละพี่แต่ว่าผมยังไม่ได้คิดจะมีตอนนี้เพราะผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมยังให้ครอบครัวได้ ไม่ดีเลยไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยรู้สึกว่าถ้ายังอยู่บ้านได้ไม่เยอะพอจะต้องไปอยู่ต้องมีที่อื่นอีกเหรอแบบมันก็จะกลายเป็นแบบไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่ง
ที่จะมีนี่หมายถึงเป็น อนาคต
ก็อย่างเช่นวันหนึ่งอะเราพูดจริงว่า สมมติว่าพ่อแม่ชอบบอกว่าบ้านที่สร้างให้คือบ้านเรา
อ่า
แต่ในมุมเราอะวันหนึ่งถ้าเราอยากมีบ้านเราก็จะสร้างบ้านตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเราให้เขาไปแล้ว ต่อให้เขาพูดว่ามันคือของเราเราก็จะรู้สึกอยู่ดีว่าไม่มันคือของเขา ใช่
ไม่งั้นที่สมมติก็คือบ้านอนาคตที่เป็นถ้าสมมติถ้าเราต้องมีครอบครัวหรือก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้
ใช่ จริงๆก็มีอ้อนอยู่อ้อนคนอยู่ครับอยากได้ที่ที่หนึ่งแต่เขาไม่ขาย
อ๋อนี่คือพยายามตื้อ
หลายปีแล้ว
เออ ไม่งั้นไม่ต้องถามว่าที่ไหนมันพิเศษยังไงทำไมเราถึงต้องอ้อนขนาดนั้นตอบธนภพไปอ้อนเลยนะ
เพราะมันจะทำให้ฝันผมแบบเป็นจริงขึ้นอีกนิดนึง มันเป็นแบบ มันจะสามารถทำให้เกิดบ้านในฝันของผมได้
สเปคมันเป็นยังไงทำไมเราถึง
สเปคก็
รายล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อธิบายลำบากช่างมันข้าม
ภูเขาหรือทะเลเหรอคะ
ฮะ
ภูเขาหรือทะเล
อุ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นพี่เป็นแบบบ้านในเมืองเนี่ยแหละครับ
แล้วมันพิเศษยังไงทำไมต่อธนภพถึง มันต้องที่นี่
เอาเพราะว่ามันพิเศษแล้วกันผมพิเศษคนอื่นไม่พิเศษหรอกแต่ผมพิเศษ ไม่ครับ มันสะดวกสำหรับผมแต่อาจจะไม่สะดวกสำหรับใครเลย
ยังไงวะ
แบบไม่ใช่มันเถอะมันแบบ
เป็นเกาะเหรอ
อยู่เป็นพื้นที่ปกติแหละ
อ่า
ใช่แค่ชอบเป็นพิเศษ
อ่าสุดท้ายแล้วพี่ต่อฝากเชิญชวนมาการเซ็นทรัลโฉมใหม่ที่บางรัก
ครับผมก็วันนี้นะฮะฝากด้วยสำหรับทุกคนเลยกับแลนด์มาร์คใหม่ของบางรักบางรักมีเซ็นทรัลแล้วนะครับผมแล้วก็ ฝากด้วยผมว่าเป็นอีกหนึ่งห้างที่ครบครันใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยแล้ววันนี้เขตบางรักทั้งทีก็ยินดีด้วยกับการจดทะเบียนสมรสของสุพรรณ
เออโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพิเศษครับ